โลงแก้วเนี่ยเอาไว้ใช้รองรับสรีระของผู้ที่จบกิจในศาสนา ของพระพุทธเจ้านี่แหละ
อืม
พูดง่ายๆคือจบกิจคือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง นะเหมือนคนนอนหลับไปประมาณเดือนต่อกันไปก็จะค่อยสลายเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
โรงแก้วนี้เริ่มสร้างมานานหรือยังครับ
ประมาณมันเริ่มต้นประมาณวันที่30กรกฎาคมนะ
แล้วเสร็จวันไหนครับ
แล้วเสร็จเนี่ย ก็ช่วงนี้ก็เสร็จประมาณก็ 80% แล้วล่ะ
อืม
แต่แล้วเสร็จจริงๆก็คือมีการตกแต่งเป็นสวนหย่อม
แล้ว อืม
โลงแก้วเนี่ยเอาไว้ใช้รองรับสรีระของผู้ที่จบกิจในศาสนา ของพระพุทธเจ้านี่แหละ
อืม อืม
พูดง่ายๆคือจบกิจคือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง
อืม
ซึ่งทุกคนก็ถ้าศึกษามาก็รู้นะคนที่เข้าถึงศาสนาแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆคือร่างกายท่านอยู่ได้ประมาณ1 เดือน นะเหมือนคนนอนหลับไปประมาณเดือนต่อกันไปก็จะค่อยสลายเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
แบบเนี่ยเราได้มายังไงครับ
อะไรนะครับ
แบบโรงแก้วเนี่ยครับ
แบบโลงแก้วในพวกพระอาจารย์ขุนขวายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนี่แหละตามชาวบ้าน นะ
อืม
ตามชาวบ้านถามสอบถามกันมา
ว่าควรจะเป็นแบบไหนแบบไหน
ใช่ใช่ใช่ทำแค่นี้ เงินทั้งหลายก็ได้มาจากผู้ที่บริจาคมา
อืม
ผู้ที่ท่านละสังขารท่านโอนมาให้
อืม
ต้นต่อกันนะสรีระนี่จะมาวันที่ประมาณ30ท่านจะละสังขารแล้วพวกพระอาจารย์จะลงไปรับสรีระขึ้นมา เอาเหตุตรงนี้ก่อนนะ
อืม อืม
เหตุอื่นค่อยว่ากันเนาะ
อืมจะเก็บไว้นี้ตลอดไปเหรอครับหรือยังไง
ก็ประมาณ1 เดือนเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนเป็น จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะมีการตกแต่งเป็นสวนหย่อม
อืม
นะแล้วมีผู้คนเข้ามาชื่นชมบารมีแล้วก็มีธรรมะที่ท่านปฏิบัติมายังไงบอก นะ
อืม
ส่วนการรู้ล่วงหน้านี่เราพอทราบกันอยู่แม้แต่เขาดูดวงยังรู้เลย ก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง
อืม อืม
ถูกไหมมีอยู่ป่ะ
ครับ
ลองไปศึกษาดูนะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป
เคยไปสำนักสงฆ์หม่องนั้นบ่ครับ
กับปีละครั้งครับที่เขาไปทำบุญหมุนเวียน เป็น ทุกปีก็คือทางเทศบาลเขาเจ้าจัดนั่นล่ะส่วนใหญ่ผมสิบ่ค่อยเข้าไป
แล้วเราคิดว่าจั่งใดเรื่องในการโลงแก้วโลงศพแก้ว
อันนี้ผมก็บ่รู้ข่าวมาก่อนว่าสร้างเพื่ออันใด นะครับเพราะว่าผมก็บ่เคยได้เข้าไปตรวจสอบ เพราะว่า บ่รู้เลยว่าเขาเจ้าสร้างเพื่อประโยชน์แนวใด
เราพอเรารู้แล้วเราคิดว่าจั่งใดกับเรื่องในการสร้างโลงแก้วครับ
อันนี้ก็ต้องยังบ่ทันได้มีแนวคิดว่าจั่งใดผมก็ต้องรอฟังมันก่อนแล้วก็ ส่วนลึกๆของเพิ่นนี่ผมบ่รู้ว่าสร้างเพื่ออันใดครับก็สิรอเบิ่งซะก่อนนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้มีการตรวจสอบจั่งใดก็เพิ่งรู้นะครับเพิ่งรู้
เรารู้ว่านิสัยใจคอเพิ่นเป็นคนจั่งใดครับ
ส่วนนิสัยนะก็คือบ่เคยคลุกคลีนะครับกับ ไอ้พระอาจารย์เพิ่นนะครับว่า เป็นคนแนวใดก็รู้แต่เพียงว่าเป็นลูกของพี่น้องไทบ้านจีด